ไอ้ภูผา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมังกรมันบ้าหนังนะมังกร
อย่านะเว้ยอย่านะเว้ยเฮ้ย
นายต้องไปเคลียร์กับน้ำขิงเดี๋ยวนี้เลย
มีอะไรเหรอ เห็นอยากคุยกับฉันอะ
เธอชอบภูผาใช่ไหม
เคลียร์เรื่องอะไร
ผมจะไม่ยุ่งเลยถ้าเรื่องนี้ไม่ทำให้น้ำขิงต้องเสียใจ
นี่นายคิดว่าฉันไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอวะ
หืมปากก็บอกว่ารู้สึกแต่ก็อยู่เฉยๆ ผมไม่เห็นนายทำอะไรเลย
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน
ถามว่าชอบไหมเหรอ อืม เขาก็ ก็ดีนะ น่ารักดี แล้ว เขาก็ตั้งใจทำงานด้วย อืม
แล้วเธอชอบภูผาหรือเปล่าล่ะ ถ้าเธอชอบเขาอะนะ ฉันยอมแพ้ก็ได้
นี่เธอไม่ต้องมาอ่อนข้อให้ฉันเลยนะ เธอแหละตั้งใจแข่งหน่อย
ดูเธอจะมั่นใจจังเลยนะว่าภูผาเขาจะชอบเธอ
ชอบเหรอ อืม ก็ไม่รู้ดิ แต่ว่า คนอย่างฉันอะ ถ้าตั้งใจจะลงแข่งอะไรแล้วอะ ฉันไม่มีทางยอมแพ้แน่
ชอบแข่งมากนะใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะแข่งกับเธอเอง
มันต้องอย่างนี้สิเกมมันถึงจะสนุกหน่อย
ดึงแม่จะฉีก
ภูผา
ภูผา ฉันชอบนาย
แม่เจ้า อยากมีแบบนี้บ้างว่ะนายจ๋าภูผา มีสองคนให้เลือกด้วยเอาใครเอาใครเอาใคร
น้ำขิง น้ำขิง นี่จะทำบ้าอะไรอยู่เนี่ยมารีน่า
ฮะ บ้า บ้าอะไร ก็เซอร์ไพรส์ไงนี่นายรู้ไหมฉันคิดนานมากเลยนะเนี่ยเห็นป่ะแต่ละคนอึ้งกันหมดเลยเซอร์ไพรส์ไง
ก็เซอร์ไพรส์ไงแต่เธอกำลังทำให้เรื่องมันแย่ลงรู้ตัวเปล่า
นี่ แย่ไง
ก็ที่เธอไปพูดเมื่อกี้เธอพูดออกมาได้ยังไงอ่ะมันทำให้ทุกคนเข้าใจผิดหมดแล้วมารีน่า
ฉันว่านายอ่ะไม่ได้หมายถึงคนใช่ไหม นายหมายถึงน้ำขิงใช่ไหม
ใช่ เธอรู้ดีนี่ เธอนี่มันใจดำจริงๆเลยนะ ฉันไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคนอย่างเธอไม่มีใครรักอะ
นี่นาย ฉันน่ะไม่ต้องการคำว่ารัก ฉันต้องการแค่คำว่าชนะ เข้าใจปะ นี่นาย ฝากไปบอกน้ำขิงแฟนนายด้วยนะว่าฉันไม่เคยคิดจะไปแย่งนาย ฉันก็แค่ต้องการจะชนะการแข่งขันก็เท่านั้นเอง โอ้ ไม่รู้เรื่องเลย
เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ กรุณาติด
โถ่ เดี๋ยวก่อน
อ้าว ทำ ทำอะไรอ่ะ
ทานได้ละ
ทำเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ฉันต้องการวัดอุณหภูมิของเค้กกับร่างกายเธอนะซึ่งตอนนี้มันเท่ากันละ
แล้วจะวัดอุณหภูมิไปทำไมอ่ะ
ก็ ฉัน อยากให้เค้กชิ้นนี้ มันเป็นเค้กของเธอคนเดียว
เอฟที่สุดเลย
โอ้โห หวานมากค่ะไหนลองเล่ามาซิว่าไอเดียนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ
ก็ต้องยกเครดิตให้เขาครับ
น้องมารีน่าโอ้เซอร์ไพรส์มากเชิญค่ะ
ก็น่าว่านะคะยังไงคนเราเนี่ยก็ต้องการอะไรบางอย่างที่เป็นเฉพาะสำหรับตัวเรา น่าว่ามันก็เหมือนกับความรักเนี่ยแหละค่ะเราต้องการใครสักคนที่จะทำให้เรารู้สึกว่าความรักนั้นมันเป็นของเราคนเดียวอะค่ะ
โอ้โหฟินเวอร์ฟินมากๆน่ารักฝุดๆเลยค่ะ
น่าว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็ทำเพื่อที่จะ ชนะใจคนที่เรารักนะคะ
ไม่จริง ไม่จริง
อ้าว ไม่เซอร์ไพรส์หรอกเหรอ
อย่าหนีฉันไปอีกอะ อย่าจากฉันไปอีกได้ไหมอะ นายได้ยินไหมว่าฉันรักนายอะ นายอย่าหนีฉันไปอีกนะ